สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคน <coughs> บ่าวเคสิมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ บ้านบ่าวเคบ้านบ่าวสปปลาวเนาะพี่น้อง อัปเดต อันนี้คือ บ้านบ่าวเคตอนนี้กำลังพัฒนาเนาะกำลังแบบว่า เฮือนก็สิติดๆกันนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ถูๆกันแบบสไตล์เฮือนอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ งามบ่พี่น้อง ดูในชนบทบ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ <coughs> เสี่ยวบ่าวเคกำลังเฮ็ดอีกเฮือนอีกหลังหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง บ่ อีกหลังหนึ่ง ติดติดกันเลย มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆบ้านบ่าวโอเคเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ กับบ้านที่กำลังพัฒบ้านที่พัฒนากำลังพัฒนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหนทางก็สะดวกสบายเด้อพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม คือเสี่ยวบ่าวโอเคเนาะว่าเพื่อนบ่าวโอเคเอง เพิ่นกำลังสร้างบ้านเนาะ มันเป็นสร้างเด้สร้างเฮ็ดเฮ็ดบ้านเนาะ เด้อีกหลังหนึ่ง ถูก เพื่อนติดติดกันเลยพี่น้อง โอเคคลิปนี้ขอลาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ฝาก ติดตามช่องบ่าวเคสปปลาวหน่อยเด้อ สำบายดีพี่น้องสุขุทุกคน